ชอบอะชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบอะชอบไลฟ์ อยากเป็นนักเรียนไอที ชอบอะชอบฟังเพลงนั้นนะฟังเพลงนี้นะ ชอบอะชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำ
เป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงร่าจะให้คำคำ
อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำรีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ได้เจอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่ เส้นทางไปสู่
เชี่ยฟังนะเจ้าเด็กน้อย มาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าเป็นโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี That's right. พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่างคือพูดจาดี หนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป Yeah. Let's go. Here we go now. Here we go now. That's right. Superstar. Here we go.
ชอบอะชอบทำอาหารอยากเป็นเชฟใหญ่ ชอบอะชอบไลฟ์ อยากเป็นนักเรียนไอที ชอบอะชอบฟังเพลงนั้นนะฟังเพลงนี้นะ ชอบอะชอบมี โมเมนต์ดีๆให้จำ
เป็นคนตลก มีมุกฮาฮาหัวเราะเริงร่าจะให้คำคำ
อยากเป็นอะไรจะเป็นที่มันโดดเด่นจะทำรีบนะรีบทำรีบทำช้าทำไม I wanna be superstar ต้องคว้ามาให้ได้ได้เจอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่เส้นทางไปสู่
เชื่อฟังนะเจ้าเด็กน้อย มาฟังพี่หน่อย พี่จะบอกให้ อย่าไปโน่นเป็นนี่พี่เข้าใจสิ่งหนึ่งจำไว้คือต้องเป็นเด็กดี That's right. พ่อแม่จะได้ภูมิใจว่าหนูทำได้อย่างมีศักดิ์ศรี อีกอย่างคือพูดจาดี หนูก็จะมีแต่คนรักตลอดไป
I wanna be ซุปตาต้องคว้ามาให้ได้ให้เธอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่เส้นทางไปสู่ I wanna be ซุปตาต้องคว้ามาให้ได้ให้เธอคนนี้ชื่นใจใครก็รู้ I wanna be with you ก็รู้รู้กันอยู่ รู้อยู่รู้อยู่รู้อยู่เส้นทางไปสู่ซุปตา
สวัสดีค่ะ พบกับรายการซุปตาคิดติดดาวน้อยแต่ค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน พบกับรายการซุปตาคิดติดดาวนะคะ วันนี้รายการเรามีอะไรสนุกสนุกบ้างนั้น ไปชมตัวอย่างกันเลยค่ะ
ทุกชาติที่ดาว
พบกับช่วงซุปตาติดดาว
ช่วงซุปตาติดดาว แพรวาคนเก่งของเรามาเลยค่ะน้องๆ รอคอยเจอกันตั้งอาทิตย์หนึ่งแน่ พี่แพรวามากับเมนูอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการ เย้ อยู่ในช่วงซุปตาติดดาวค่ะ โอ้โอ้โหคณะน่าทานมากเลยนะคะ เอ๊ะแล้วมันทำยังไงคะเนี่ย หนูคิดว่าหนูรู้ค่ะ ต้องทำยังไงคะยาหยาคะ เพราะว่าพี่แพรวาแอบบอกมาค่ะ งั้นไปพบกับพี่แพรวากันเถอะค่ะ พี่แพรวาคะ แต่อันนี้ทำอะไรคะ
สัปดาห์นี้นะคะเราจะมาทำฟองดูกันค่ะ
เมนูสุดยอดค่ะกับฟองดูอื้อหือแค่ชื่อก็น่าทานแล้วนะคะ ไปชมกันต่อค่ะ
มาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ
มัชเมลโล่ sprinkle ช็อกโกแลตสีขาวแล้วก็มีไม้ white chocolate
ไว้ช็อกไว้ช็อกใช่
วัตถุดิบและอุปกรณ์ของเราในวันนี้คือ หนึ่ง มาร์ชเมลโล่ สอง เม็ดสี rainbow สาม white chocolate สี่ ไม้เสียบ และสุดท้ายคือช็อกโกแลตฟองโดนั่นเองค่ะ
ถ้ารู้อย่างนี้หมดแล้วไปทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนก็ไม่ยากเลยค่ะ เริ่มจากนำมาร์ชเมลโล่เสียบเข้าไปในไม้เสียบเลยค่ะ
เด็กแสนน่ารักกับมัชเมลโล่นุ่มๆ เป็นอะไรที่ละมุนทัชใจมากๆเลยค่ะ
เมื่อเสียบมาร์ชเมลโล่เรียบร้อยแล้ว ก็ถึงเวลาสำคัญ คือจุ่มมาร์ชเมลโล่ลงไปในช็อกโกแลตฟองดูค่ะ
น้องของเรานะคะ แย่งกันจุ่มมัชเมลโล่ลงไปในช็อกโกแลตฟองดูที่น่ารับประทาน และกระซิบบอกนะคะว่าหอมสุดๆไปเลยค่ะ จะเละๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าหน้าตาไม่มีผลกับรสชาติค่ะ เชื่อดิฉันนะคะยังไม่ถึงช่วงชิมเลยนะคะ ทำไมเคี้ยวอะไรกันแล้วเนี่ย อยากทานแล้วเหรอ ไปค่ะ ไปทานกันเลย
เสร็จแล้วค่ะของหนูดีขอชิมก่อนนะคะ
ดูแล้วนะคะ ยัมมี่ยัมมี่ยัมมี่ อยากทานด้วยจริงๆนะคะ
ทุกชาติที่ดาว
ทุกคนสนุกและชอบขนาดนี้เนี่ยคงใส่ไม่ต้องติดดาวแล้วค่ะ เพราะว่าเผลอๆอาจจะได้เต็มเผลอๆอาจจะเกินเลยด้วยซ้ำค่ะ อย่าลืมไปติดตามชมกันนะคะ ว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นเมนูอะไร รับรองว่าอร่อยแน่ๆค่ะ
พบกับช่วงซุปตามหาสนุก
ช่วงซุปตามหาสนุก
สวัสดีครับพบกับช่วงซุปตามหาสนุก
วันนี้เกมใบ้คำเดี๋ยวหนูดีจะแบ่งเพื่อนๆเป็นสองกลุ่มก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเกมกันเลยค่ะ ทีมที่หนึ่งไม่ได้คะแนนนะคะ มันใส่หูได้
สไปเดอร์แมนจะใส่บนตาตอนนี้ยังไม่ได้พลัง
มันใส่หูได้หมดเวลาแล้วค่ะ ไม่แช่น้ำอยู่ในน้ำในเอ่อห้องน้ำ
บายบอม
ใหญ่แล้วก็แล้วก็แช่น้ำได้ในห้องน้ำ
อ่างอาบน้ำอ่าฮะ
ถูกต้องค่ะ
คือสัตว์ที่มันตัวเล็กๆแล้วก็ตูดมันเหม็น
สีน้ำตาลกับขาว
ซาสกังวะ
ถูกต้องค่ะ ดูดีสรุปว่าทุกคนชนะหมดเลยค่ะ
ไม่ไม่
เราชนะเพราะสองคูณหนึ่งได้สองและสองคูณสองเท่ากับสี่พวกเราได้สี่คะแนนในสองพวกเราชนะ วันนี้มีกิจกรรมสนุกสนุกอีกแล้วนะคะทุกคน
ยังไงเลยอ่ะ
ไม่บอกนะคะแต่สนุกแน่นอน
เอาหาของดิ
ไปเล่นกันเลยค่ะ
แต่ละทีมก็จะได้ขนมปังทานูเทลล่าทีมละหนึ่งแผ่นค่ะ
แต่ละทีมก็จะได้ลูกปิงปองทีมละสองลูกค่ะปาลูกปิงปองให้โดนขนมปังปานูเทลล่าง่ายมากเลยใช่ไหมคะทุกคน
ง่ายมากง่ายมาก วันนี้เราจะเล่นเกมอะไร
พี่มีไอเดียค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกมกระป๋องทายใจกันค่ะ คือกัดขนมปังให้เป็นรูปหัวใจนั่นเองค่ะ เฮ้ยสู้ๆ แรงๆดีๆอ่ะใส่แรงเยอะ โอเคค่ะ สิ่งที่น้องต้องทำก็คือเลือกขนมให้เพื่อนหนึ่งอย่างค่ะ เลือกอะไร
อี
ป๊อกกี้ค่ะ แองเจิลเลือกให้ใครคะ
พี่มาร์ค
เย้ อ่ะ สิ่งที่ปุ้งกี้ได้ก็คือ กินมาร์ชเมลโล่สามชิ้นค่ะ
โชคดี
โชคดีมาก
นี่ค่ะ
ป๊อกกี้ภายในสามวินาที
และนี่คือป๊อกกี้ของยายาค่ะ วันนี้สนุกกันไหมคะ
สนุก
ถ้าสนุกสามารถไปเล่นที่บ้านกันได้นะคะ คือง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตามกันในสัปดาห์หน้าว่าจะเป็นเกมอะไรกันนะคะ บ๊ายบาย
พบกับช่วงโมเดลติดดาว
ช่วงโมเดลติดดาว
เธอก็ดีกับฉัน ส่วนฉันก็ดีกับเธอ ทำอะไรก็เพ้อ อยากเจอเธอทุกทุกๆวัน
ดีต่อกันนานวันแล้วดีต่ ใจ ชัวร์ใช่ไหม หรือเธอมีใครคนนั้นคนนั้น
จริงหรือเปล่า ชอบเราจริงๆใช่ไหม เขินกลางกันไปเปล่าคะทำมันกล้าๆหน่อยสิ
รักก็รีบเลย จะเฉยทำไมล่ะคะ พูดมา อยากฟัง please hurry up ชอบก็รีบเลย เปิดเผยสักทีอย่าพา ถ้าชอบก็รีบทัก ถ้ารักก็รีบบอก please hurry up
รักกันมันเป็นเรื่องดี ถามดิ ถามดิ พี่จะบอกให้ Hurry up ครับช้าทำไม ทำตามหัวใจ อย่าไปแคร์ใครเขา อาจจะมีโกรธบ้างงอนบ้าง เบื่อกันบางครั้ง รักจะช่วยบรรเทา อย่ารุนแรงรักกันเบาๆ ขอเพียงเราเข้าใจกันก็พอ
คือเขาเหมือนเขามาทำแบบเนี้ยแล้วเขามีความสุขเขาได้แสดงออกได้ได้มีเวทีได้ได้มาพบปะผู้คนได้มาทำในสิ่งที่คิดว่าเขาชอบนะคิดว่าเขาชอบเอาเอ่อฝันของน้องตอนนี้เขาอาจจะยังไม่รู้ตัวหรอกว่าฝันของเขาคืออะไรแต่เราในฐานะแม่เนี่ยเราอยากจะทำหน้าที่ที่คิดว่าลูกทำแล้วมีความสุขลูกชอบอะไร พร้อม support ไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามไม่ว่าจะเป็นการเดินแบบ วิชาการ ร้องเพลงเต้นหรืออะไรก็ตามแม่แม่คนนี้พร้อมที่จะ support ลูกเสมอทุกอย่างขอบคุณค่ะ
น้องหมวย ชอบพี่ลิซ่าชอบเต้นด้วยชอบการแสดงด้วย อะไรที่หมวยเหมือนลิซ่าหมวยชอบเต้นค่ะเดินแบบแสดงได้ฝากน้องชอบกล้าแสดงออกชอบเต้นจะฝากเดี๋ยวจะให้ฝึกเรียนไปเรื่อยๆค่ะ สถาปนาไปเรื่อยๆสวัสดีค่ะ
คือน้องอะค่ะจริงๆทำงานมาตั้งแต่เด็กอะนะคะแล้วก็เขาก็ เป็นเด็กที่ตั้งใจทำงานมาก แล้วก็เขาก็ไม่ดื้อกับแม่เท่าไหร่นะคะแล้วก็เขาก็สามารถพัฒนาการทำงานของเขาไปได้เรื่อยๆแล้วก็สามารถเดินแบบได้เล่นหนังได้แสดงละครได้เล่นกีตาร์ร้องเพลงเขาทำได้หมดอะค่ะผลงานล่าสุดน่าจะเป็นที่เป็น ลูกชายของ เอ่อเล่นในละครอินจันนะคะ ขอบคุณด้วยค่ะ
แบรนด์ลาลูเนี่ยเป็นแบรนด์แรกเลยนะคะ ที่แบบว่า น้องได้เข้ามาในวงการแฟชั่นโชว์วงการ เดินแบบเกี่ยวกับเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เสื้อผ้าสไตล์อะไรต่างๆเนี้ยค่ะ คือ ไม่ซ้ำใคร ค่ะ แล้วก็ น้องมีความสนุกกับการที่ได้ร่วมงานได้เจอเพื่อนๆ แล้วก็ ความเป็นกันเองอย่างเงี้ยค่ะ อืมพุ่งกี่เหรอคะ คือตอนนี้ค่ะ น้องก็ยังสนุกที่จะทำงานตรงนี้อยู่เนาะ น้องก็ยังสนุกกับตรงนี้อยู่อะค่ะ ก็อยากให้น้องตั้งใจแล้วก็ฝึกพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆอะค่ะ
อย่าลืมติดตาม ช่องซุปตาคิดติดดาวนะคะ
ช่องททบห้า กดหมายเลขห้านะคะ เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
และอย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ช่องซุปตาคิดติดดาวด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ว้า เวลาหมดแล้วสิ ยังสนุกกันอยู่เลยใช่ไหมล่ะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ความสนุกแบบนี้จะกลับมาพบกับทุกคนทุกวันอังคารเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีช่องห้า กดหมายเลขห้า ห้ามลืมนะคะ วันนี้ก็ต้องบายบาย สวัสดีค่ะ
คิดติดดาว
เธอรู้ไหมว่าฉันคอย
เป็นอะไรบ่อยๆฉันคอยห่วงเธอ
เธอรู้ไหม
ว่าฉันเจอ
มีอะไรบอกเธอพระบางเล็กน้อย
แบบนี้ต้องหาตัวช่วยมาแจมมาจอย ต้องคนที่เราคุ้นหน่อยเพื่อคอยบอกทางอ๋อนี่ไงคนที่ห่วงใยเราอยู่ข้างข้างไอดอลที่คอยชี้ทางให้เราก้าวไป
ทำให้ได้นะคะ สู้ๆนะคะ
น้องต้องทำได้
พี่ต้องทำได้
มันอุ่น
ใจ เพราะมีเธอ รักแรกเจอคือเธอไม่ใช่ใคร เฝ้าคอยเป็นธุระ เป็นห่วงใย ฉันไม่เคยเดียวดายอุ่นใจเพราะมีเธอ มีเธอแล้วไม่แคล้วจากกัน เรื่องที่เราฝันฉันต้องไปให้ได้ ตั้งใจแล้ว it's on my mind ไปไปไปเราจะไปด้วยกัน เธอรู้ไหมว่าฉันคอย เป็นอะไรบ่อยๆฉันคอยห่วงเธอ เธอรู้ไหมว่าฉันเจอ
มีอะไรบอกเธอพระบางเล็กน้อย
แบบนี้ต้องหาตัวช่วยมาแจมมาจอย ต้องคนที่เราคุ้นหน่อยเพื่อคอยบอกทางอ๋อนี่ไงคนที่ห่วงใยเราอยู่ข้างข้างไอดอลที่คอยชี้ทางให้เราก้าวไป
ทำให้ได้นะคะ สู้ๆนะคะ
น้องต้องทำได้
พี่ต้องทำได้
มัน
อุ่นใจ เพราะมีเธอ รักแรกเจอคือเธอไม่ใช่ใคร เฝ้าคอยเป็นธุระ เป็นห่วงใย ฉันไม่เคยเดียวดายอุ่นใจเพราะมีเธอ มีเธอแล้วไม่แคล้วจากกัน เรื่องที่เราฝันฉันต้องไปให้ได้ ตั้งใจแล้ว it's on my mind ไปไปไปเราจะไปด้วยกัน
พบกับช่วงซุปตาติดดาว
พบกับช่วง ดี ไอ วาย by ซุปตาคิด
พบกับช่วง ดี ไอ วาย by ซุปตาคิด